หนูเจอเหตุการณ์ที่คนมาโวยวายใส่แบบไม่มีเหตุผล ถึงขั้นปรีจะมาทำร้ายคุณแม่ แต่ เอ่อเนื่องจากคำถามค่อนข้างยาวจะขออ่านแบบให้กระชับนะคะ แต่สามีคู่กรณีเข้ามาชาร์จทัน หนูดูที่ใจและความรู้สึกตัวนั้นมันเฉยไม่มีความคิดปรุงแต่ง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกโกรธ กลับมากลับมองเห็นว่าคนนั้นไม่มีสติควบคุมอารมณ์ เรียนถามหลวงพ่อว่าตอนนี้ขณะเกิดเหตุวิวาทะหนูไม่ใช้หนูไม่ได้ใช้พุทโธกดข่มหรืออุบายสอนใจใดๆ รู้ตัวว่าต้องพูดอะไรทำอะไรเพื่ออะไร คิดแค่นี้ค่ะ แบบนี้ถือว่ากำลังสติปัญญาหนูพอรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ถึงไม่มีความรู้สึกโกรธค่ะ
ก็ดีนะแสดงว่าใจเราเป็นปกติ ไม่รักไม่ชังไม่กลัวไม่หลงเฉยๆมีอุเบกขาสักแต่ว่ารู้ไป
ข้อที่สองค่ะ พอหนูได้เห็นกิริยาคำพูดของคู่กรณีแล้ว บอกตัวเองว่าเรามีปัญหากับคนบ้า เราและความรู้สึกในใจก็เฉยๆ แบบที่ไม่คิดปรุงแต่งถึงเขา แค่คิดในมุมของเราว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร หนูก็รู้สึกดีว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงอาอาฆาตหาวิธีเอาคืน แต่ก็ไม่ได้ถึงกับสงสาร หรือเห็นใจคู่กรณีที่เขาเหมือนคนโรคประสาท แบบนี้ถือว่าไม่มีเมตตาใช่ไหมคะ
มันมีเมตตาด้วยเพราะเราไม่ไปทำร้ายเขาก็แสดงว่าเราก็มีเมตตาแล้วมีอุเบกขาด้วย เพราะฉะนั้น ขอให้มองทุกอย่างว่าเป็นเหมือนดินฟ้าอากาศ เราไปห้ามเขาไม่ได้แต่เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาได้เราอยู่เฉยๆของเราไป
คำถามจากทาง inbox ค่ะ อภิญญาสมาบัติฝึกได้ทุกคนไหมครับ มีจริตอะไรที่ฝึกไม่ได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้ศึกษามา
คำถามจากทาง inbox ค่ะ การทรงอารมณ์ในทางในพรหมวิหารสี่ข้อ อุเบกขา การวางเฉย สมมุติว่ามีคนเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี ถ้าผู้เห็นเหตุการณ์เล็งเห็นว่าหากเข้าไปยุ่งเพื่อระงับความไม่ดีนั้นจะมีภัยมาถึงตน จึงวางเฉยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว กรณีนี้ถือว่าหลุดจากการทรงอารมณ์ข้ออุเบกขาหรือไม่คะ
ถ้าวางเฉยได้ไม่เดือดร้อนก็เป็นอุเบกขา
คำถามจากทาง YouTube พระอาจารย์สุชาติค่ะ ช่วงนี้ลูกเพิ่งเสียลูกชายไป ลูกควรทำบุญแบบไหน ถึงจะให้ถึงลูกชายได้รับเจ้าคะ
ก็ทำบุญใส่บาตรบริจาคเงินให้วัดโรงเรียนหรือโรงพยาบาลหรือให้ใครก็ได้ ก็จะได้ อุทิศบุญนี้ไปให้กับผู้ที่ล่วงลับเป็นไปแล้วได้
คำถามจากผู้รับฟังหน้ากุฏิค่ะ หากเรามีจิตอกุศลที่ผุดขึ้นมาในใจโดยไม่ได้เจตนา ทำให้รู้สึกผิดในใจมาก จะจัดการความคิดไม่ดีที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ก็สอนใจว่าเป็นความคิดที่ไม่ดีเหมือนขยะ เราก็ไม่ควรที่จะส่งเสริมมัน เวลาเกิดขึ้นมาก็พยายามใช้สติยับยั้งมัน ใช้พุทโธพุทโธยับยั้งมัน อย่าปล่อยให้มันออกมาทางกายทางวาจา
คำถามฝากถามจากทางบ้านค่ะ ความกลัวเกิดจากอะไร คือว่าถือว่าเป็นกิเลสไหมคะ วิธีการแก้ความกลัวควรทำอย่างไรคะ
ความกลัวมันก็ขึ้นอยู่ว่าเรากลัวอะไร ส่วนใหญ่เราก็กลัวตายกลัวเจ็บกัน แล้วเราต้องฝึกตายฝึกเจ็บให้ได้ ถ้าเรารับกับความเจ็บได้รับกับความตายได้เราก็จะไม่กลัวอะไร
ข้อที่สอง สัมมาสมาธิมีอาการเป็นอย่างไรคะ
นิ่งเฉยเป็นอุเบกขาสักแต่ว่ารู้
ข้อที่สาม นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
อันนี้ต้องไปถึงที่นั่นก่อนแล้วก็จะรู้เอง
คำถามจากทาง YouTube พระอาจารย์สุชาติค่ะ จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง เมื่อเข้าสมาธิแล้ว จิตจะหยุดคิดนึกปรุงแต่ง แต่พอออกจากสมาธิ ความคิดนึกปรุงแต่งจะกลับมาเหมือนเดิม ต้องฝึกให้คิดทางปัญญาใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
คำถามจากทาง YouTube พระอาจารย์สุชาติค่ะ ถ้ารักษาศีลแต่ไม่ให้ทาน จะทำให้จนไม่รวย แต่ในอานิสงส์ของศีล มีข้อสีเลนะโภคสัมปทา ตรงนี้ต่างกับอานิสงส์ของทานอย่างไรครับ
ก็เงินทองที่เราหามาได้ด้วยความสุจริตก็จะอยู่กับเราไป จะไม่ถูกไม่สูญหายไป ถ้าเราทำมาด้วยความทุจริตถ้าเราถูกจับเขาก็จะ ยึดทรัพย์ไปได้
กราบพระอาจารย์ค่ะ หนูอยากจะขอถามว่าการที่เรา อยากจะทำงาน อยากจะได้เงิน อืม เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวหรือว่าเลี้ยงตัวเองให้มันมากขึ้นมันเป็นกิเลสไหมคะ
ถ้ามากเกินกว่าความต้องการของร่างกายก็เป็นกิเลส เช่นน้ำหนักเกินนี่ก็เป็นกิเลสนะ ต้องดูว่าน้ำหนักที่เหมาะสมกับร่างกายกี่กิโล ถ้าห้าสิบกิโลแล้วเราหกสิบกิโลนี่ก็แสดงว่าเป็นกิเลสสิบกิโล ต้องตัดการกินลงให้เหลือห้าสิบกิโลอย่างนี้
ค่ะ และถ้าเกิดว่าเอ่อเราได้ เอ่ ได้พยายามอะค่ะพยายามที่จะทำให้มันมากขึ้นเพื่อจะพอแต่ว่าไม่มากเกินไปแต่ว่าเรามีความดิ้นรนที่จะทำอะค่ะ
มันก็เป็น เป็นความโลภแล้วมันก็ทำให้ใจเราไม่สงบใจเราวุ่นวายกับการพยายามที่จะหาเงินหาทองมา ความสุขที่ได้จากเงินทองมันไม่คุ้มกับความทุกข์ที่เราได้จากการไปหาเงินทองมา สู้อยู่ตามมีตามเกิดสบายสบายดีกว่า
ค่ะ
ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้คิดถึง
ค่ะ เอ่อและอีกคำถามหนึ่งค่ะพระอาจารย์ถ้าเกิดว่าเอ่อ หนูเนี่ยค่ะคือว่าไม่แน่ใจบางทีรู้สึกแบบว่าอยากจะเข้าทางธรรมบางทีจิตใจตัวเองก็ยัง <laughs> ยังอยู่ใน รักโลภโกรธหลงหรือว่าหรือว่ามีเอ่อ ความโลภอยู่ในตัวค่ะ ก็บางทียังไม่ทราบว่าควรจะปฏิบัติตนยังไงบางทีรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการเกิดทำให้เราเป็นทุกข์มากอะค่ะ
ก็ลองทำสลับกันไปก่อน วันพระก็ไปอยู่วัดวันธรรมดาก็มาอยู่บ้าน ไปก่อนแล้วถ้าไปอยู่วัดแล้วมีความสุขมากขึ้นก็อาจจะเพิ่มมันไปวัดมากขึ้นอย่างนี้ ต้องต้องต้องไปลองดูก่อนเหมือนไปชิมอาหารก่อน ถ้าชิมอาหารร้านนี้อร่อยเดี๋ยวก็กลับไปบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
ค่ะ พอดีโอกาสไม่ได้ไม่ได้มาบ่อยค่ะเพราะว่า
วัดนี้อยู่ที่ไหนก็ทำทำให้เป็นวัดได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัด
อยู่ที่อื่นนะคะ
วัดก็คือที่สงบ
ค่ะ
ที่เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ไม่มีใครมารบกวนใจเรา
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ข้างหลัง
มีมีคิวอื่นไหมฮะ
เดี๋ยวพี่ถามก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ หลวงพ่อผมมีหนึ่งคำถามครับ คือ ผมเองมีความคิดว่าคนเราทุกคน สามารถหยุด หยุดหนึ่งบ่วง บ่วงกรรมหรือหนึ่งบ่วงวัฏสงสารอะไรก็ตามนะฮะ คือคือผมคิดว่าการไม่มีลูกเนี่ย คือเราสามารถ หยุดบ่วงเวรบ่วงกรรมได้อีกหนึ่งบ่วงไม่ไม่ ไม่รู้ว่าความคิดนี้ถูกหรือเปล่าครับ
ถูก ถูกแต่บ่วงที่เราต้องการจะหยุดก็คือร่างกายเรานี่
หลวงพ่อ
อย่ามีร่างกาย เพราะถ้ามีร่างกายก็ยังต้องทุกข์กับร่างกายของเราอยู่ งั้นพระพุทธเจ้าบอกอย่ากลับมาเกิด
ครับ
ตัดความอยากให้หมดไปจากใจแล้วความเกิดก็จะไม่มีต่อไป
ผมถ้าผมจะ เอ่อเห็นอย่างนี้ได้ไหมครับที่หลวงพ่อชี้แนะเมื่อกี้พอเราหยุดมีร่างกายแล้ว ลูกเราก็จะไม่มาเองโดยอัตโนมัติอัตโนมัติใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ก็ไม่มีเราไม่มีร่างกายแล้วจะไปมีลูกได้ไง
โอเคครับผมงั้นผมขอขอขอบคุณมากครับกระจ่างเลยครับผม
อ่า
คำถามจากผู้รับฟังหน้ากุฏิค่ะ คำว่าถูกคำว่าทุกข์ก็เกิดจากสุข สุขก็เกิดจากทุกข์ สองสิ่งนี้อยู่ด้วยกันคืออย่างไรคะ
ไม่ใช่ทุกข์ไม่ได้เกิดจากสุขสุขไม่ได้เกิดจากทุกข์ ทุกข์เกิดจากความอยาก อยากแล้วไม่ได้ดังใจอยากก็ทุกข์ อยากได้แฟนแล้วไม่ได้แฟนขึ้นมาก็ทุกข์ใจขึ้นมา อยากได้เงินแล้วไม่ได้เงินก็ทุกข์ใจขึ้นมา งั้นทุกข์ไม่ได้เกิดจากสุขทุกข์มันเกิดจากความอยากได้มีอยากมีความสุขต่างหาก พออยากมีความสุขแล้วไม่ได้ความสุขก็เลยทุกข์ขึ้นมา งั้นถ้าอยากไม่อยากจะทุกข์ก็อย่าไปอยากมีความสุขอยู่ไปตามมีตามเกิดไปสุขบ้างทุกข์บ้างก็อยู่กับมันไป
คำถามจากผู้รับฟังหน้ากุฏิค่ะ ช่วงนี้ตอนนอนจะมีความคิดว่าเราก็ต้องตายกันทุกคน แล้วตายแล้วจะไปไหน บางครั้งทำให้นอนไม่หลับ จะจัดการกับความคิดนี้อย่างไรคะ
ต้องหยุดความคิดด้วยการใช้สติบริกรรมพุทโธพุทโธไปเวลาจะนอน ถ้าอยู่กับพุทโธพุทโธไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่มีความคิดใจก็จะหลับ ถ้าปล่อยให้มันคิดมันก็คิดไปถึงสว่างเลย
คำถามจากคุณรักจังค่ะ ถ้าในวันที่เป็นวันพระ แล้วเราถือศีลแปด จะได้บุญมากกว่าถือศีลห้าปกติไหมคะ
มากกว่าสิ งั้นจะไปถือศีลแปดทำไมให้เหนื่อยมัน
คำถามจากทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ การที่เรามีสติจับความคิดของตนในการเพ่งโทษคนอื่น เกิดและดับ เห็นกิเลส เห็นความไม่ดีในตนเองมากมาย ด้วยการดึงกลับมาหาคำภาวนา การกระทำเหตุเช่นนี้ พอจะเข้าข่ายการปฏิบัติที่ถูกทางบ้างหรือยังคะ และต้องปฏิบัติต่อไปอย่างไรคะ
ก็ควรระงับเวลาเราไปเพ่งโทษคนอื่น เพราะว่าการเพ่งโทษคนอื่นมันไม่เป็นประโยชน์อะไรกับเรา ถ้าอยากจะเพ่งโทษให้เพ่งตัวเราดีกว่า เพ่งโทษของเราดีกว่า เราจะได้แก้ไขปรับปรุงตัวเราเองได้ ถ้าเราไม่อยากจะ เพ่งโทษก็หยุดมันก็ได้ด้วยการทำใจให้สงบ
คำถามจากทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เรียบร้อยแล้ว ตอนที่นอนแต่ยังไม่หลับ เราควรคิดถึงพุทโธไปจนกว่าจิตจะหลับไปเองไหมคะ
ถูกต้องอย่าไปคิดให้อยู่กับพุทโธไป
คำถามจากทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ระหว่างที่ผมนั่งสมาธิ มีความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นมา วิตกกังวลจากการติดตามข่าวสงคราม และเนื่องจากผมอาศัยอยู่ในจังหวัดที่ติดชายแดน ล่าสุด คนที่อยู่ใกล้และทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนมีความเครียด ถึงกับภาวะซึมเศร้า ไม่สะดวกกับการไปทำบุญที่วัด ควรฝึกจิตอย่างไรครับ
ก็ปรงสอนจิตว่าเกิดมาแล้วต้องตายเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ไม่ตายด้วยอาวุธกระสุนปืนก็อาจจะตายด้วยอุบัติเหตุ อาจจะเดินแล้วลื่นล้มหัวล้มฟาดพื้นไปตายก็มี งั้นความตายเป็นเรื่องปกติ อย่าไปกลัวมัน กลัวไปแล้วก็ทุกข์ไปเปล่าๆ ไม่สามารถห้ามความตายได้ งั้นให้หัดยอมรับความตาย ยอมรับความตายได้แล้วเราจะไม่ทุกข์ เพราะรู้ว่าอย่างมากก็แค่ตาย แล้ววันหนึ่งก็ต้องตายด้วยกันทุกคน อ่าเชิญ
น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ บางที เออหนูหนูไปเห็นว่าจิตหนูมันไม่ ไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มีอะไรในนั้นมัน ไม่มีอะไรอยู่ในความรู้สึกแต่มันสงบสบายเจ้าค่ะ การที่เราปฏิบัติไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เรา เราจะไปทำให้เป็นแบบนั้นหรือหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ก็มันสบายหรือเปล่า
สบายเจ้าค่ะ
เราก็เราต้องการความสบายหรือเปล่า
เราต้องการความสบาย
เราก็ไปตรงแบบนั้นนั่นเอง
<laughs> ทีนี้หนูหนูก็เลยนึกว่าอ๋อถ้าเราทำทำสิ่งที่เจริญจิตตภาวนา แล้วนั่นคือนั่นคือจิตที่เราจะเจอใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ก็ทำให้เจอความสุขไง
แต่แต่มันมาแค่แวบเดียวเจ้าค่ะ
ก็ทำน้อยไงต้องทำบ่อยๆไปบวชชีทำได้ทั้งวันเลย
เจ้าค่ะ น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
คำถามจากทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ถ้าเราเจอคนที่หนีคดีมาหลายคดี เราควรจะโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับตัวเขาดีไหมครับ เขาจะได้ไม่ไปลักทรัพย์คนอื่น และไม่ไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นอีกต่อไปครับ
ก็อยู่ที่เรา ถ้าเราอยากจะมีเวรมีกรรมกับเขา เราก็ไปรายงาน เขารู้ว่าเราเป็นคนรายงาน เขาถูกจับ เขาก็จะจองเวรจองกรรมเราต่อไป ถ้าเราไม่อยากจะมีเวรมีกรรมก็ปล่อยเขาไปตามเรื่องของเขาไป
คำถามจากทาง YouTube พระอาจารย์สุชาติค่ะ พระอรหันต์คือผู้ที่มีกิเลสแต่ไม่ยึดหรือไม่มีกิเลสครับ
ไม่มีกิเลสเลย ถ้ามีกิเลสแล้วไม่ยึดมันเป็นไปได้ที่ไหน มีกิเลสมันก็ต้องยึดเลย
คำถามจากทาง YouTube พระอาจารย์สุชาติค่ะ ถ้าพิจารณาความตาย ความพลัดพรากจากบิดามารดามากๆ แล้วจิตใจเศร้าหมอง ควรได้เปลี่ยนมาพุทโธทีๆ แบบนี้ถูกต้องไหมขอรับ
แสดงว่าใจเรายังไม่สงบพอ ยังไม่แข็งพอ ก็อย่าเพิ่งไปพิจารณาความตาย มาฝึกสติทำจิตให้สงบเป็นสมาธิก่อน พอจิตมีสมาธิแล้วใจจิตจะมีกำลังมีความแข็งและแข็งแกร่ง ก็ค่อยไปคิดถึงความตายต่อไป
คำถามจากทาง YouTube พระอาจารย์สุชาติค่ะ หากอยู่ต่างประเทศไม่มีวัดให้ไปทำบุญ จะปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
ก็ทำบุญที่บ้านก็ได้ หรือไปหาที่ที่สงบ คำว่าวัดนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นวัดที่มีพระอยู่ มีพระพุทธรูปอะไรทำนองนี้ ถ้าที่ไหนสงบเราสามารถฝึกฝึกจิตได้ก็ที่นั่นก็เป็นวัดได้
คำถามจากทาง Facebook ค่ะ ขณะที่นั่งสมาธิสักพักจะรู้สึกปวดขามาก และจากเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาค่ะ จะต้องทำยังไงให้จิตสงบลงได้คะ
ก็ต้องใช้สติให้มากขึ้นใช้คำบริกรรมให้ถี่ขึ้นให้บ่อยขึ้น อย่าไปคิดถึงความเจ็บปวด แล้วถ้าจิตไม่สนใจเดี๋ยวความเจ็บปวดก็จะไม่มารบกวนใจเรา เราก็จะนั่งต่อได้
คำถามจากทาง Facebook ค่ะ ถ้าทำบุญหนังสือ แล้วหนังสือนั้นเป็นหนังสือที่มีคำสอนที่ผิด ควรจะทำอย่างไรกับหนังสือนั้นดีคะ เช่น คืนแหล่งที่ได้มา บริจาคหนังสือหรืออื่นๆดีคะ
ถ้าของผิดมันก็เป็นเหมือนยาพิษเนี่ย ยาพิษเราทำอะไรเราจะให้คนอื่นต่อหรือเปล่า เราก็ไปทำลายมันเสียก็หมดเรื่องไปเผาไปฝังหรือไปทำอะไรก็ได้ หมดแล้วนะ
ยังไม่มีคำถามใหม่ค่ะ
มีใครอยากจะถามอีกไหม เพราะว่าเราจะเลิกแล้วนะ ถ้าไม่มีคำถาม อย่ามาถามพอเลิกแล้วเข้ามาถามนะ เพราะมันไม่สะดวก ขออภัยด้วย ถ้าอยากจะถามมันก็ถามตอนนี้ ถ้าไม่มีก็เอาเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ ขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด